ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ฟ้าจะคุยกับโรเช่ เรื่องเด็ดมาก หลงตัวเองจนเป็นโรค
อะไรนะ โรคหลงตัวเองแบบที่ฉันส่องกระจกแล้วบอกว่าหล่อจังว่ากูแบบนั้นปะ
<laughs> นั่นแค่รักตัวเองเฉยๆ มันยังไม่ใช่โรคหรอกจ้า โรคที่เราจะพูดถึงวันนี้ชื่อว่า Narcissistic Personality Disorder หรือ เอ็น พี ดี
อ๋อ ชื่อยาวเกินไปไหม เดี๋ยวฉันเรียกสั้นๆว่าโรค N ละกัน เท่ดี
จะเรียกไงก็ได้แต่ฟังนะ คนที่เป็น เอ็น พี ดี ไม่ใช่แค่ชอบตัวเองนะ เขาจะเชื่อว่าตัวเองยิ่งใหญ่พิเศษกว่าคนอื่น แบบฉันคือที่สุดแห่งจักรวาล
อุ๊ย แบบนี้ถ้าเป็นดาราเคป๊อปก็มีสิทธิ์เข้าข่ายใช่ปะ
<laughs> ไม่ใช่สิโรเช่ ความมั่นใจบนเวทีไม่เท่ากับโรค คนที่เป็น เอ็น พี ดี ต้องการให้คนยกย่องตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคนอื่น
ฟังดูเหมือนคนที่เวลาเล่น อาร์ โอ วี แล้วต้อง เอ็ม วี พี ตลอดอะถ้าแพ้ก็โทษเพื่อนหมดอะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะ ใช่ คล้ายๆนั่นเลย บางทีก็จะใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือให้ตัวเองดูเด่น
อืม แบบนี้อยู่ใกล้ๆคงเหนื่อยอะเหมือนอยู่กับเจ้านายที่ชมตัวเองทุกวันว่าเก่งที่สุดในบริษัทนี้
<laughs> ใช่แล้วนี่แหละที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกโดนกดทับ ความสัมพันธ์ก็พังง่ายๆ
โอเค งั้นแปลว่าไม่ใช่ทุกคนที่มั่นใจจะเป็น เอ็น พี ดี ใช่ไหม
ถูกต้องเลย ถ้าแค่มั่นใจปกติไม่เป็นไร แต่ถ้ามันสุดโต่งจนกระทบชีวิตประจำวัน อันนั้นถึงจะเรียกว่าโรค
แล้วถ้าเป็นขึ้นมาจริง ๆ จะทำยังไงอ่ะ กินยาลดความหลงตัวเองได้ไหม
ไม่มีหรอกยานั้น ส่วนใหญ่รักษาด้วยจิตบำบัด ให้เขาเรียนรู้ว่าคนอื่นก็มีคุณค่าเหมือนกัน ต้องฝึกฟังและเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้าง
อืม ฟังแล้วก็แอบสงสารเนอะ แบบภายนอกดูมั่นใจแต่ข้างในอาจจะว่างเปล่าหรือเจ็บปวดก็ได้นะ
ฮัลโหล ทุกคนกำลังฟังอยู่กับ แพลมแคสต์
ใช่เลยหลายคนที่เป็น
พอดแคสต์ที่ไม่ต้องจริงจังมากแต่ได้ทั้งสาระ
เอ็นพีดีลึกๆจะมีความไม่มั่นคงในใจ เลยต้องสร้างเกลือกว่าตัวเองยิ่งใหญ่ตลอดเวลา
ได้ทั้งฮา ที่นี่เราจะเมาส์มอยทุกเรื่องตั้งแต่ความรัก
โอเค งั้นบทเรียนวันนี้คือ มั่นใจได้ แต่อย่าหลงตัวเองจนเพื่อนหายหมดถูกปะ
งานเพื่อนความเครียด
เป๊ะแล้ว
ยันเรื่องชวนคิด
รักตัวเองได้แต่ต้องรักคนรอบข้างด้วยแค่นั้นเอง
เล่าแบบสบายๆเหมือนเพื่อนนั่งคุยกัน ไม่ใช่อาจารย์เปิดสไลด์นะจ๊ะ
วันนี้ได้ความรู้เลยนะ จากที่คิดว่าโรคหลงตัวเองคือการถ่ายเซลฟี่วันละร้อยรูป
และทั้งหมดนี้ ผลิตโดย Liztomania Studio
ที่แท้คือเรื่องใหญ่กว่านั้น
สตูดิโอเล็กๆแต่เต็มไปด้วยพลังแพล่มระดับจักรวาลฮัลโหลสวัสดีทุกคน
ใช่แล้วจ้าใครที่ฟังอยู่ ถ้าเจอใครมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้อย่าเพิ่งตัดสินเขานะ
วันนี้ฟ้าจะคุยกับโรเช่เรื่องเด็ดมาก
เพราะมันคือเรื่องสุขภาพจิต ที่เข้าใจและช่วยเหลือกันได้ค่ะ
หลงตัวเองจนเป็นโรค